นะดูช่างฟอร์ด
ฟอร์ดเคอะคะ
ฟอร์ดคือคะ มาดู ดูวิธีเรียงโซ่ครับบางคนเขา ไม่มีตัวตั้ง นะมาดูวิธีการนับโซ่ ตั้งมาร์คฟอร์ด ที หก นะครับ วันนี้จะพูด เมียงแกมไทยหน่อย <laughs> นะครับ มาดูก่อนอันดับแรก อ่ารูนี้มันต้องทะลุเข้าไปเห็นเห็นไอ้ที่จะล็อกข้างในอ่ะตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจมัน นี่ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน พวกเนี้ย มานับสี สีมันจะชี้กับลูกศรใช่ไหม จากข้อนี้มาถึงข้อนี้ ต้องเก้าข้อหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเห็นไหม นี่เก้า แล้วจากจากเนี้ย มาถึงเนี้ยต้องเป็นสิบสี่ สิบสี่ข้อ จากนี้นะ เสียงดังจัง เอา มาดูแล้วจากนี้ จากนี้ไล่ ลงมาตรงนี้ มาดู ให้มาถึงติ่ง ที่มันตรง เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันตรงดอกดาวเนี่ย ตัวเนี้ย ที่มันตรงกันเนี่ย มันต้องได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครึ่ง อ่ามาดูยี่สิบสี่ครึ่งไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่กับอีกครึ่งหนึ่งฮะ อ่าอีกครึ่งหนึ่งมันจะอยู่ แบบนี้ อ่ะมันจะตรงกันตรงกับตัวนี้ เขี้ยวนี้ นะครับ แล้วคลิปนี้ฝาก กับเพื่อนๆ แฟนเพจ ใน ในกลุ่ม YouTube ในกลุ่ม ไลน์ นะฮะ ฝากกันไว้ด้วย ว่าเป็น วิทยาทานกับช่างบางคน ช่างรุ่นน้องบางคนช่างรุ่นพี่ที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ไม่ว่ากันท่านที่รู้แล้วก็ยังไม่ว่ากัน แต่ท่านที่ยังไม่รู้ก็นี่แหละ กำลังสอนอยู่ กำลังแนะนำอยู่ไม่ได้สอนหรอกแนะนำ